ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆครับเราจะต่อจาก EP ที่แล้วนะครับวันนี้เราจะมารื้อเครื่อง 7S26 กันครับ ขั้นตอนการรื้อนะครับผมถอดลูกตุ้มออกไปแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาวิธีการถอดเฟืองม้วนลานนะครับผม สังเกตครับเฟืองม้วนลานนะฮะน็อตเฟืองม้วนลานจะมีขีด3ขีด4ขีดตรงนี้ครับซึ่งเครื่องบางรุ่นเนี่ยเขาแสดงสัญลักษณ์ให้เห็นว่าวิธีการหมุนน็อตทั่วไปเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับต้องหมุนกลับด้านอีกข้างหนึ่งนะครับ อย่างตัวนี้ มีสัญลักษณ์บอกแล้วครับว่าปกติเราหมุนน็อตออกเนี่ยต้องทวนเข็มแต่ตัวนี้ต้องตามเข็มนาฬิกานะครับถึงจะออกได้เครื่องบางรุ่นก็ไม่มีสัญลักษณ์บอกนะครับต้องแจ้งเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ หมุนตามเข็มถึงจะออกนะครับถ้าเราหมุน ทวนเข็มนี่ขาดนะครับผมหมุนตามเข็มครับ เป็นน็อตตัวเดียวฮะ ชุดเมติกมีเฟืองตัวนี้ฮะตัวเดียวที่ต้องหมุนตามเข็มนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ออกมาแล้วครับ ชุดออกเราก็เช็คไปด้วยครับตัวนี้ก็มีคราบน้ำมันแห้งๆนะครับอยู่ที่กระบอกส่วนนี้นะครับต่อไปครับ การคลายลานนะครับเราต้องมาคลายลานก่อนนะฮะ ปกติการคลายลานเครื่องออโตเมติกที่คลายลานเนี่ยครับแต่ละตัวครับก็มีจุดคลายลานที่แตกต่างกันไปนะครับ ผมส่วนใหญ่ผมจะขายด้วยวิธีนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตดีนะครับ ด้านนี้ครับเดี๋ยวด้านนี้ก็หาตัวนะฮะ ถ้าเราไม่คลายลานก่อนนะครับเวลาเรารื้อจะเกาะออกมาหรือถอดม้าออกมาเนี่ยฮะมันจะมีลานค้างอยู่ในจักรชุดเดินเวลานะฮะมันจะดีด ทำให้จักรต่างๆหักได้นะครับ ที่การคลายลานของผมครับ ผมก็จะหมุนนะครับ แบบนี้ครับสังเกตทุกครั้งที่หมุนนะฮะ กระเดื่องนะครับตัวนี้นะฮะมันจะขยับไปด้วยนะครับให้เรา แตะง้างค้างไว้ครับแล้วค่อยๆหมุนครับ ค่อยๆหมุนจนกว่าลานมันจะหมดนะครับโอเคที่ลานหมดแล้วครับ ปลอดภัยแล้วฮะนะครับ น็อตตัวนี้ครับหมุนตามปกติได้เลยครับ หมุนเข้าก็ตามเข็มหมุนออกก็ทวนเข็มนะครับตามปกติครับ นี่ครับนี่คือเฟืองม้วนลานครับ โอเคครับสภาพเฟืองม้วนลานคมอยู่นะครับ มีสนิมตรงที่กระบอกตัวนี้นะครับตำแหน่งของเมติกมีเฟืองนะครับตรงนี้นะครับมีสนิมคราบน้ำมันแห้งๆเกาะอยู่เต็มไปหมดครับ ตัวนี้ก็คือกระปุกลานครับ กระปุกลานนะครับตัวนี้คือหนวดกุ้งนะครับ นี่คือเมติกแกนยาวครับผมเวลาทำงานนะฮะว่าหนวดกุ้งก็จะขยับเวลาหมุนเมติกแกนยาวนะครับ ต่อไปครับ เราจะมาถอด สิ่งที่เรียกว่าจักรกอกนะครับ สะพานทั้งชุดนี่คือชุดจักรกอกทั้งชุดนะครับมีน็อตบังคับอยู่หนึ่งตัวนะครับ ระวังนะครับระวังไขควงนะครับฉลับไปโดน ชุดจักรกอกหรือสายใยนะครับ ตัวนี้เวลาไขออกครับทวนเข็มนะครับ โอเคครับ นะฮะเวลาคีบออกสิ่งต้องระวังครับ อย่าให้ปักคีบนะครับไปโดนสายใยเส้นเล็กๆเนี่ยฮะในวงนะครับอย่าให้โดนสายใยนะครับ ตัวนี้เรียกวงล้อนะครับ เวลาคีบคือสะพานกับวงล้อเนี่ยผมจะคีบเข้าด้วยกันนะครับและยกออกครับก่อนจะคีบเราก็ต้องแซะตำแหน่งสะพานจากกอกนะครับให้ออกจากตำแหน่งของมันก่อนครับ โดยการค่อยๆเซาะนะครับค่อยๆเซาะ นะครับให้เซาะออกตำแหน่งออก ครับ ออกมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะจะออกมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็สามารถคีบทั้งคู่ได้เลยครับ นี่นะครับแล้วก็จับหงายดูครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูกันครับ สิ่งที่ต่อไปคือนะครับม้าครับ สะพานทับม้าออกน็อต2ตัวครับ นะครับยกม้าออกได้เลยครับสะพานออกก่อนครับ นี่คือสะพานทับม้านะครับ อันนี้คือม้านะครับ หรือก้ามปูครับ เวลาเราถอดอะไรแต่ละชิ้นออกมาครับเราก็จะสังเกตไปด้วยครับว่ามันมี ร่องรอยชำรุดหรือเปล่านะครับทับทิมแตกไหมฮะลาวไหมนะจุดแดงๆตรงนี้นะฮะคือทับทิม นะครับเราเข้ามาดูว่าทับทิมเนี่ยแตกหรือเปล่านะครับ ลาวไม่ลาวครับดูก่อนครับ โอเคครับ